เมื่อช่วงเดือนที่แล้วครับ ได้มีระบบหนึ่งที่มีคนสร้างขึ้นมานะ ไม่ใช่ทาง Roblox สร้างนะครับ ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ในการสร้างด้วย แต่เป็นการสร้างครับด้วยมือคนล้วนๆครับ แล้วก็เป็นระบบหนึ่งที่มีคนเนี่ยเริ่มโดนแบนกันแล้ว จากในเกมดังครับบางเกม มีหลายเกมครับหยิบไปใช้กันครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยเป้าหมายสูงสุดก็คือการแบนคนเล่นเกม Condo ครับ ให้ไม่มีที่ยืนครับใน Roblox ซึ่งระบบนี้มันมีชื่อว่า EASI ซึ่ง EASI ครับมันเกี่ยวกับอะไร และคนเล่นเกม Condo ครับจะประสบปัญหากับอะไรบ้าง จากระบบตัวนี้ในคลิปวันนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับเช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เราใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm ยู จี ซี Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์กลุ่มอยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก่อนที่ผมเนี่ยครับจะเล่าถึง EASI นะครับ ผมขอเกริ่นเรื่องของ Condo ก่อน ผมอาจจะเกริ่นซ้ำไปซ้ำมานะ แต่ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตามคลิปเก่า map Condo ครับมันคือ map ที่เปรียบเสมือนกับม่านรูดภายใน Roblox ครับ คนที่เล่นเกมเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยหวังครับจ้องจะซี่กัน ใช่ครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ คือมันเป็นเกมที่ผู้เล่น Roblox ส่วนใหญ่เนี่ยมาหวังครับมีอะไรกันครับภายในเกม ซึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่เล่นเกม Roblox คุณหาไม่เจอแน่นอน ถ้าคุณหาเจอ คุณต้องทำอยู่แค่ สาม อย่างนี้ครับ หนึ่ง อยู่ในกลุ่ม Discord ครับของ map Condo สอง อยู่ในกลุ่มครับ Roblox ของ Condo และ สาม ครับ จอยตามเพื่อนไป ไอ้ข้อสามเนี่ยเป็นข้อหนึ่งที่ผมเคยโดนมาแล้วนะ แต่ข้อหนึ่งข้อสองนะครับ คือมันชัดเจนนะว่าใครที่ไม่ได้สนใจเกม Condo ครับ คุณไม่มีทางหาเจอนะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้มันจะมีกลุ่ม Facebook Condo นะครับ One Face ก็ตามนะ แต่เอาตามความจริงเลยคือไอ้เกม Condo เนี่ยไม่ใช่เกมที่หาง่ายๆนะครับใน Roblox นะ เว้นแต่ว่าคุณเนี่ยจะตั้งใจหามัน ซึ่งถึงแม้เกม Condo ครับ หลายคนจะเคยไปเล่นมั่งแล้ว มองว่าเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าตอนเนี้ยใครที่เล่นเกม Condo เนี่ย โดยเฉพาะนะ คนเล่นเกม Condo ครับเป็นประจำเนี่ยต้องมีผวาครับ เพราะว่าตัวของระบบใหม่ครับอย่าง EASI ซึ่งระบบเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาครับ โดยยูทูบเบอร์ชื่อดังครับอย่าง Ruben Sim ที่ถ้าหลายคนที่ตามข่าวกันมาจะรู้จัก Ruben Sim นะครับในฐานะคนที่โดนทาง Roblox เนี่ยแบนมาก่อน ซึ่งทาง Ruben Sim เนี่ยครับเขาได้มีการสร้างครับตัวของบอทที่มีชื่อว่า Ro Cleaner ก่อนหน้านี้นะครับบน Discord ที่จะทำการแบนผู้เล่นครับใน Discord ที่เข้ากลุ่มเกม Roblox ครับบางเกมครับ โดยจะตรวจจากประวัติครับของการเข้ากลุ่ม Condo นะครับของ Discord ซึ่งต่อมาเนี่ยไอ้บอทตัวเนี้ยก็โดนทาง Discord แบนไปนะครับ เพราะว่า Discord มองว่าไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งทาง Ruben เนี่ยก็มีการสร้างระบบใหม่ขึ้นมาครับที่มีชื่อว่า EASI ซึ่งจากข้อมูลของ Twitter เอ็น เอฟ ดี นะครับ หรือ Moderation for Dummy ที่คอยดูแลระบบตัวนี้อยู่เนี่ยเขาบอกนะว่า EASI ครับเป็นระบบที่ใช้ในการตรวจจับนะครับผู้เล่น Not Safe for Work ครับที่เข้ามาในเกม แล้วก็ทำการแบนพวกเขานะครับออกจากเกมครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยเขามีรายชื่อบัญชีดำนะครับ คนเล่นเกม Condo เนี่ยหรือ Not Safe for Work สูงถึง หมื่น คนนะครับ โดยรายชื่อทั้งหมดเนี่ยเป็นรายชื่อที่ได้รับการยืนยันนะครับจากบุคคลจริงๆ พูดง่ายๆว่าคือมันไม่แบนมั่วครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคนตรวจเองเช็คเองนะ ซึ่งนั่นหมายความว่าใครที่โดนแบนขึ้นมาครับจากในแต่ละเกม แล้วมันขึ้นเตือนครับเกี่ยวข้องกับ EASI หรือว่า Ro Cleaner เนี่ยชัดเจนครับว่าคนนั้นเนี่ยเคยเข้า map Condo แน่นอน คือพูดง่ายๆว่าใครที่โชว์ภาพนี้ปุ๊บโดนแบนจาก Ro Cleaner เนี่ยเหมือนคุณประจานตัวเองว่าคุณเคยเข้า map Condo นะ ประมาณนี้เป็นต้นครับ ซึ่งระบบนี้มีหลายเกมครับที่หยิบไปใช้นะอย่างเช่นเกม Greenville แล้วก็เกมอย่าง Gun and Black Powder ที่มีการใช้ระบบตัวของ EASI นะครับมาใส่ภายในเกม คือเป็นระบบที่ใครเล่นเกม Condo ครับมีซวยนะครับ เพราะคุณต้องสร้างรหัสใหม่ครับเพื่อมาเล่นเกมนั้น และถ้าคุณเนี่ยไปเล่นเกม Condo ขึ้นมาเนี่ยโดนแบนนะครับหลายเกมครับที่มีการใส่ระบบนี้ อย่างไรก็ตามครับระบบของ EASI เนี่ยทุกเกมครับไม่ได้ใช้กันนะ บางเกมใช้ครับบางเกมไม่ใช้ แต่ในอนาคตเนี่ยเราไม่ชัวร์ว่าจะมีหลายเกมนะครับได้ใช้หรือเปล่า ทาง Ruben Sim ก่อนหน้านี้ครับเคยมีการทวิตนะ top ห้าร้อย เกมครับ รายชื่อเกมที่มีคน not safe for work เล่นเกม Condo เนี่ยเยอะที่สุด ผลปรากฏว่าใน top สิบ เกมแรกครับ ก็มีเกมดังนะปรากฏมากมายครับ อย่างเช่น Catalog Avatar Creator ที่มีสูงถึง เจ็ดพัน คนนะครับ เกือบ แปดพัน หรือเกมอย่าง Please Donate เกม Door เกม Natural Disaster Survival เกม Romeet Death to Impress หรือแม้แต่ Funky Friday ครับที่มีคนเล่นที่เป็น Not Safe for Work นะครับสูงถึง สองพัน คน คืออันนี้เขานับนะครับ แต่ละเกมนะครับแยกย่อยเลย เรียกได้ว่าน่ากลัวมากนะครับที่มีคนเล่นเกม Condo เนี่ยปรากฏเยอะขนาดนี้ คือเราไม่ทราบไงว่าคนเล่นเกม Condo นะครับเมื่อไปเล่นเกมอื่นเนี่ยเขาจะทำอะไร ซึ่งเห็นจากรายชื่อเกมที่มีคนเล่นเยอะครับ ก็พอเข้าใจได้นะว่าพวกเขาเนี่ยคิดจะทำอะไรกันแน่นะครับ อย่างเช่น Romeet ที่เดิมทีเนี่ยมันเป็นเกมที่หลายคนก็กังวลอยู่แล้วนะว่าจะมีคนครับไปหาเด็กกันเยอะหรือจีบกันเยอะ เพราะ Romeet มันคือเกม Omegle อะครับเกมหนึ่งเลยใน Roblox นะ ซึ่งทาง Ruben Sim ก็มีการขอให้คนสร้างเกมทุกเกมครับใช้ตัวของ EASI ครับในการตรวจสอบเกม เพื่อทำการแบนผู้เล่นนะครับที่เป็น not safe for work นะครับหรือว่า สิบแปด บวกครับภายในเกมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารายชื่อการแบนครับของ EASI เนี่ยมันเยอะมากนะครับเป็นหมื่นคน ก็จะมีบางคนที่ถามว่าเฮ้ยพี่ ถ้าผมเนี่ยซวยอยู่ในบัญชีดำของระบบเนี้ยจะปลดแบนยังไง ทาง Ruben Sim เขามีการเพิ่มนะครับตัวของ Google Form สำหรับการขอปลดแบนแล้วนะครับ จากระบบ EASI ซึ่งใน Google Form เนี่ยก็มีคำถามครับที่ชัดเจนนะครับ สอง ข้อด้วยกัน ข้อ หนึ่ง คือ คุณเคยเล่นเกม Condo ไหม กับข้อ สอง ครับคือคุณอยู่ในกลุ่ม Roblox อย่าง อี อาร์ พี หรือเปล่า อี อาร์ พี ครับย่อมาจาก Erotic Roleplay นะครับ หรือว่าเป็นการ Roleplay ครับที่ค่อนครับเป็น สิบแปด บวกนะ ซึ่งทาง Ruben Sim ก็น่าจะตั้งเป้าครับ จากการคน สอง กลุ่มนี้นะครับ แบบชัดเจน เอาตรงเลยคือไอ้ระบบเนี้ยไม่ต้องไปกลัวมันครับ เพราะว่าสุดท้ายครับถ้าคุณเนี่ยไม่เคยเข้าเกม Condo เลยอะยังไงคุณก็ไม่โดนแบนครับในตอนนี้นะครับ เว้นแต่ว่าในอนาคตเนี่ยตัวของระบบอย่าง EASI เนี่ยจะมีการเพิ่มผู้เล่นนะครับที่แต่งตัวไม่ใหญ่ด้วย อันเนี้ยอาจจะโดน แต่ตอนเนี้ยคือถ้าใครที่ไม่เข้าเกม Condo ครับ ยังไงก็ไม่โดนแบนครับ คือถึงแม้ระบบตอนเนี้ยมันจะมีแค่ไม่กี่เกมนะที่ใช้ แต่เชื่อผมเถอะ คุณไม่อยากโดนแบนครับในหลายเกมของ Roblox แน่นอนครับ เพียงเพราะว่าคุณเนี่ยเล่นเกม Condo มาก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม